สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่วินจะทำกับข้าวง่ายๆนะครับ วันนี้พี่วินก็จะผัดต้นหอมผักชีใส่ไข่นะครับ จะ กับข้าวง่ายๆนะครับกินง่ายๆเพราะพี่วิน อยากจะกินนะครับ มันเป็นกับข้าวที่แบบว่าเราไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วก็มันเป็นอาหารที่เรามันมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะครับ วินก็ใช้ไข่แค่ฟองเดียวนะครับเพื่อนๆ ไม่เยอะนะครับ กินมื้อเดียวคนเดียวนะครับ อืม อืม นะเดี๋ยวก็เอาใส่ต้นหอมผักชีไปปรุงเครื่องไปก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหม วินเปิดไฟอ่อนไว้นะครับเพราะไฟแรงเนี่ยมันไหม้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยกระเทียมหอมเลยเพื่อนๆหอมมากๆนี่ต้นหอมผักชีพี่วินก็ หั่นไว้แล้วนะครับพี่วินก็ใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวเติมเครื่อง ก็เสร็จแล้วครับไว้กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ข้าวต้มร้อนๆก็ได้นั่นเพื่อนเนี่ยง่าย ๆนะครับ กินใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ อืม แค่นี้ครับเพื่อนๆน้ำมันหอยกับซอสภูเขาทองแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็กับข้าวง่ายๆเดี๋ยวกินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้เพราะเพื่อนๆอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะครับขอบคุณด้วยนะครับเพื่อนๆเรามาทำกับข้าวง่ายๆทานกันนะครับ กับข้าวในตู้เย็นนะครับ ผมนี่เห็นไหม ปั๊บ เสร็จละ พี่เปิดไฟแรงนิดนึงเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆง่ายมากไข่ฟองเดียว เราทานคนเดียวครับ เราไม่ได้ทานกับใครเยอะมากมายนะครับ ถ้าใครทานกับเพื่อนหรือว่าทานกับครอบครัวเราก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ไข่เยอะหน่อยนะครับ อันนี้วินแค่ฟองเดียวนะครับไข่ฟองเดียวก็อิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมและติดตามพี่วินมาตลอด ขอบคุณมากๆเลยนะครับ